สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ กำลังเก็บข้าวนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ตากข้าวนะคะ พอค่ำแล้วก็เก็บข้าวนะคะ นี่ค่ะ เก็บแล้วก็จะปิดไว้แบบนี้นะคะ น้ำหมอกจะถูกนะคะ แล้วก็เอาผ้าปิดไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ผ้ายางนะคะ สีดำนะคะ คลุมไว้นะคะ หลังจากที่เราก็เอาเข้ามานะคะ เมื่อเช้านี้ก็เอาออกนะคะ อ่า ใส่แดดนะคะ ตากนะคะ แล้วก็ตอนค่ำก็คือเก็บข้าวนะคะ ยังไม่แห้งค่ะ ก็เหลืออีกประมาณ ปีนี้ได้น้อยมากเลยนะคะ จะถึงกี่กระสอบเนาะ ได้หรือเปล่าห้าสิบสอบเนาะ ถ้าได้ห้าสิบสอบก็จะ อ่า ถ้าได้ห้าสิบสอบก็จะพอกินนะคะ พอดีกินเลยนะคะ ปีหนึ่งหนึ่งปีก็กินห้าสิบสอบนะคะ แต่จะถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้นะคะ คงจะได้ประมาณสี่สิบนะมั้งเนาะ นี่ก็ยี่สิบ อันนี้ก็ยี่สิบ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะ ปีนี้ได้ข้าวน้อยนะคะ ไม่ได้ทำหมดนะคะ ก็เลยได้ข้าวน้อยนะคะ นี่ค่ะ ตากแล้วก็เก็บนะคะ ค่ำมาก็เก็บนะคะ พรุ่งนี้ย่าก็คงจะกรอกกระสอบนะคะ แห้งพอดีนะคะ พรุ่งนี้ก็คงแห้งค่ะ ก็เคยเก็บค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ เก็บตัวนี้ แล้วก็เก็บตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนั้นก็เก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระสอบนะคะ ได้ถึงสี่สิบสอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปีนี้ได้น้อยนะคะ นี่ เพราะว่าปุ๋ยแพงค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยแพงเหลือเกินนะคะ ย่าก็ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่นะคะ ก็เลยธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็เอา อ่า แล้วก็หาอะไรปิดนะคะ เช้านี้พรุ่งนี้เราก็ออกมาตากนะคะ นี่ค่ะ การทำนาก็ง่ายหน่อย มีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ใช้รถเกี่ยวนะคะ แล้วก็มาตากกับคนเดียวนะคะ ดีกว่าที่เราจะใช้หลายคนนะคะ ไปเอาแรงกันอีกนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ย เมื่อยเหนื่อยนะคะ ขนาดแค่ตากก็ยังเหนื่อยแล้วนะ นี่ค่ะ พรุ่งนี้แห้งเนาะพรุ่งนี้ก็ประมาณแห้งนะคะพอแห้งแล้วเราก็กรอกใส่กระสอบนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ตากข้าวเก็บข้าวนะคะ พรุ่งนี้ก็เก็บนะคะก็คงไม่ได้ไปน้ำท่วมกับลุงพลนะคะ ลุงพลไปน้ำท่วมไปนอนค้างคืนนะคะ ย่าก็ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าตากข้าวเก็บข้าวนะคะ อ่า ไปตั้งแต่พรุ่งนี้นอนค้างคืนเมื่อรืนนี้ถึงจะกลับนะคะก็ไม่มีคนดูข้าวให้ย่านะคะ ตากแล้วก็เก็บนะคะย่าก็ไม่ไปอ่าน้ำท่วมช่วยน้ำท่วมกับลุงไม่ได้นะคะ ก็เลยอยู่เฝ้าข้าวอยู่เก็บข้าวนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ